สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
เอาละครับผมกลับมาเจอเจอกับพวกเราอีกแล้ว
สวัสดีครับ ครับผม
ในค่ำคืนนี้เป็นประจำนะครับ
อือหือ
อ่าก็อย่างที่บอกฮะพิธีกรประจำเนี่ยนั่นคือพี่เก่งกับผม
ครับ
ครับ
ขวัญนะครับ
อ่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พี่
จริงๆมันมีคนไม่ใช่เหรอ ที่ประจำอ่ะ
ใครอ่ะ
ประจำอ่ะ
เออ
เอามีผมกับคุณไม่เหรอสองคนไม่เหรอ
ไม่จริงๆเราเราเป็นแค่เราเป็นมือสอง
คนคนที่บุกเบิกเลยป่ะ
บุกเบิกก็มีผมกับอีกคนนึงนี่แหละ
อันนั้นเขาโดนปลดระวางไปแล้ว
ผลระวางแล้วเหรอ
หมดอายุการใช้งาน
เดี๋ยวเรียกปลดระวางพวกคนนี้เขาไล่ออก
อ๋อเหรอโอ้
เออ
เดี๋ยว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 
นี่เขาไล่ออกเลย
นี่ถึงก็ไล่ออกเลยเหรอ
เอ้ยไม่ธรรมดา
โอ้โห
คุณไม่ว่าแบบนั้น
ไม่หมู
ผู้จัดการไล่เจ้าของบริษัทออกนะครับผม
ฮะ ใช่
เป็นไงครับไม่ธรรมดาครับผม
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาทำ
เออ
ทุกวันเวลาจะถ่ายรายการที่ผมเมาส์เลยคนพูดถึงนั่นคือป๋องกพลทองพับนะครับพี่
อ่า ครับ
อ่าฮะ
ป๋องของเรานี่แหละครับเวลามาถ่ายรายการเนี่ยสมมติว่าพรุ่งนี้จะมาถ่ายรายการ
อ่า
พี่เก่งผู้จัดการของเราจะต้องชี้บอกว่าเฮ้ย
คัดตัวเลยคัดตัวมา
ป๋อง นี่ป๋องหยุดนะ
เออพักเลยพัก
อ่าฮะเออผมพูดแบบนั้นเหรอ
ใช่
ผมไม่ได้พูดแบบนั้น
พูดไง
พูดว่าไง
บอกป๋องไปไกลป่ะไม่ต้องมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
อันน่ะ
นี่แหละครับผม
เออ
ผู้มีอำนาจอยู่เบื้องหลังพวกเรา
ครับผม
เออ
เป็นเงาทะมึนที่คอยปกคลุมพวกเราอยู่
ครับผม
นะฮะแต่วันนี้ฮะพิธีกรคนกลางของเรานั้น
ครับ
เราได้รับเกียรติจากเซเลบถือว่าเป็น
โอ้โหรับเกียรติอย่าอย่าถือว่ารับเกียรติเลยครับผม
ขวัญ
ทำไมฮะ
ขวัญทำไมคุณเรียกเขาสเล็บ
อ่ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เล็บขบดีกว่า
โอ้โห
ตัดแล้วครับผมเมื่อเช้านี้ครับผม
ตัดแล้วใช่ไหมฮะเหม็นไหม
อ่าฮะ
เหม็นเหม็นครับผม
ครับผม
เออ
ขอโทษคนที่กินข้าวอยู่
ครับ
วันนี้อยู่กับน้องบีบี
ครับผม
ครับ
พาราโดเล่เหล่าลดาครับผม
พลาดอนธรรมดาก็พอครับ
เฮ้ย
เฮ้ยชื่อคุณพลาโดเล่อะเท่ดี
เออเออ
เท่เหรอ เดี๋ยวไปแจ้งทะเบียนอีกแล้วไปเปลี่ยนเปลี่ยน
แจ้งแจ้งทะเบียนเปลี่ยนชื่อ
เออครับผม เรียกอะไรวะ
เออ
เอาที่กับบีบีครับคุณผู้ชมครับนะและพวกเราสามคน
อ้าวครับ ครับ
วันนี้ฮะเรื่องราวสยองขวัญตื่นเต้นแล้วก็ข่าวแปลกๆทั่วโลกเนี่ยรวมกันอยู่ที่นี่ครับ
ว้าว
ใช่ครับผมนะฮะ
ว้าว
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกนะครับผมรายการของเราก็อย่างที่พูดกันไปแล้วนะสี่ทุ่มทุกวันอังคาร
อือฮึ ครับ
นะครับทาง True Vision สามหกสาม แล้วก็ หกสิบเก้า Very ที วี นั่นเองนะครับ
อ๋อ
ครับผมและต้องขอบคุณผู้ใหญ่ดีของเราก่อนบีบี
ครับผมอร่อยเอาเรื่องครบเครื่องเรื่องหมูสับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีสวัสดีพี่เขายังเออ
เออ
เออขอบคุณ
อร่อยเอาเรื่องครบเครื่องเรื่องหมูสับต้องไวๆรสหมูสับครับผม
นี่นะขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับผมขออีกทีดิ
ครับขอบคุณครับ อร่อยเอาเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขอขอตีมาอีกทีดิ
ไม่เอาแล้วสงสารมัน
เออ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนหรือว่าท่านอื่นที่
ครับ
อ่ะ
สนใจอยากจะมาร่วมหอลงลงกับเรา
ครับ
นะครับผมเชิญได้เลย
มาเป็นผู้ใหญ่ใจดีดีกว่าอย่าเพิ่งมาถึงกันร่วมหอลงโลงกันเลย
อ่า เขาเรียกเอาคำคำคนไทยไงร่วมหอลงลงหมายความว่าอยู่ด้วยกัน
ทำไม
งั้น
จนแก่จนเฒ่า
นาน
งั้นผมต้องไปอยู่บ้านเขาเลยนะ
ฮะ
เราจะไปอยู่บ้านเขาเลยนะ
ทุกวันนี้กินข้าวที่บ้านไม่พอ
ไม่บอก
โอ้โหนี่อันนี้ตลกรับประทาน
นี่ไปกินบ้านไปกินบ้านสปอนเซอร์อีก
เดี๋ยวจะไปกินบ้านสปอนเซอร์อีก
อ่ะอย่างที่บอก
อันนี้เดี๋ยวก็ไปโรงงานไวๆไงอยู่ตรงไหนนะ
เอ้ยอยู่นู่นเลยอ้อมน้อย
สายห้า ไปดิไปคลุกอยู่นู่นเลย
โอ้
ทำไมอ่ะ
ไกลไกล
แหน่ไกลเหรอเมื่อก่อนคุณก็ไปบ่อย
ครับผมไปดูข่าวกันดีกว่าครับไปดูคลิป
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
เออเป็นเรื่องไปดูคลิปกัน
คลิปอะไรไม่มีคลิป
ไม่มีเหรอ
ไม่มีคลิปไม่มีข่าวคุณมาถึงอยู่ดีๆคุณจะมาเข้าคงเข้าข่าวเลยคุณแบบว่าเฮ้ยมีอะไรมาบทมี
มีป่ะ ผมฟิตผมฟิตเปี้ยฟิตเปี้ย
คุณเอสเอเขายังมีนู่นมีนี่เลย
มีอะไรอ่ะ
ฮะเขายังมีลีลงลีลาการพรีทรง present
เขายังมีแบบว่าการ เออการนำเสนอ ใช่
วันนี้เดี๋ยวเรามาพบข่าวกันนะครับผมกับคลิปฟ้า
ครับผม อืมนะครับอย่าไปทำแบบนี้แถวหน้าวินมอเตอร์ไซค์นะ
ทำไมอ่ะ
โดนกระทืบแน่เลยครับผม คุณผู้ชมฮะแต่ว่าอย่างที่บอกครับรายการของเรานั้นทำรายการควบคู่กันกับรายการ
อ่า
The Shock เอฟ เอ็ม ที่ออกอากาศทาง
ใช่
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาร์ วัน Radio Report วัน นะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนช่องทางในการติดต่อของเราก็ข้อมูลต่างๆหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่คุณผู้ฟังจะสามารถแนะนำกันมานะครับส่งมาได้ที่อีเมล address ของเราที่ shock f m at hotmail dot com ครับ
อื
ครับผมนะฮะก็ส่งกันมาได้เลยนะครับเรื่องราวเรื่องอะไรแปลกๆเราก็หยิบยกนำมาเล่ามาพูดให้ฟังแล้วกันอย่างเช่นวันนี้นะที่น้องบีบีเกริ่นไป
ม ครับ ครับผม
นะก็มีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะก็ส่งข้อมูลเรื่องราวของข่าวข่าวหนึ่ง
อ่า
ครับ
นะมาให้กับพวกเรานะฮะเราก็เลยหยิบยกข่าวนี้เนี่ยมาเล่าแล้วก็มานำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันนะครับผมข่าวที่ว่านั่นก็คือนะครับก็ทีมชาติไทยเนี่ยก็จะมีการอุ่นเครื่องกับทีมชาติแคเมรูนนะฮะ
เอ่อ ทานโทษครับผม
อ่ะ
เดี๋ยวครับผม
รายรายการผี
รายการผีไม่เกี่ยวกับฟุตบอลครับผม
อะไร เอาไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวฮะ
เอาผมผมผิดรายการนะฮะ
ผิดรายการ
คุณคิดว่าคุณใส่เสื้อนฤบดินทร์มาเนี่ยแล้วคุณจะเป็นนฤบดินทร์เหรอคุณ
อ่ะ ใช่
ผมว่าคุณไม่ได้เป็นนฤบดินทร์เลยครับผม
เก็บเก็บกับแมวหน่อยนั่งกับแมวหน่อย
คือ คืออันนี้
โอ้
คือผมใส่เสื้อนฤบดินทร์มาไม่มีอะไรมากคือแค่อยากจะบอกฝากไปถึงน้องเขาครับว่าน่ารักมากเลย
อ่า ใคร
น้องนฤบดินทร์น่ะเหรอ
ใช่ คุณไม่เคยเห็นเหรอครับ
น้องสาวเขาเหรอ
ได้ครับน้องสาวเขาครับ
ที่ว่าเรียนอยู่
ใช่ครับผมสตรอเบอรี่ชีสเค้กด้วยครับ
ไอเนี่ยธุรกิจ อ่า
ผมที่ใส่มาเอาใจเออ
นี่นี่ นี่ไม่หวังเสื้อก็หวังน้อง ต้องมีหวังตลอดเออไม่ได้เชียร์ด้วยใจ
สู้น้องชายผมดีกว่า
ครับผม
อ่า
คนนี้ไม่หวังอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ตังก็ไม่เอานะฮะบอกงี้เลย
ไม่เอาครับผม
นะฮะ
เออพูดแล้วนะ
ฮะ ฮะ
เออวันนี้ขาดค่าตัวเอาว่าข่าวดีกว่าพี่บี
ฮะ เออ ครับผม
มา
นะข่าวอันนี้ข่าวจริงๆนะคุณผู้ชมอันนี้เขาส่งให้จริง
ตอนนี้ ข่าวจริง เขาบอกว่าตอนนี้กำลังกระชอนในโลกอันนี้เลยโลกออนไลน์
ทำไม กระชอนไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นเป็นกระสูตร
กระชูด
เพราะว่ากำลังมาแรงในโลกออนไลน์
กระสูดกันบ้านเลยคู่
เออ
เป็นภาพคลิปคลิปหนึ่ง
คลิปหรือภาพถ่ายเอาดีๆ
ที่ ภาพถ่ายก็ได้อ่าภาพถ่าย
เออ
เดี๋ยว เออบีบีครับ
ครับ
คุณนี่มันไม่แม่นยำข้อมูลหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เอส เอ เข้ามานี่โพะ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 
แป๊บหนึ่งผมขอดูเลยแล้วกัน
เออ
เออ
เป็นภาพถ่ายติดวิญญาณซึ่งถ่ายได้ที่จังหวัดปราจีนบุรี
เออ ครับ
โดยอาสาสมัครมูลนิธิท่านหนึ่งเขาถ่ายได้ในงานศพศพหนึ่งเนี่ยซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวัดป่า
อืม อืม
อืม
อ่าก็ยังใช้เชิงตะกอนหรือว่าเตาเผาแบบโบราณอยู่
อืม
ครับ
เออ
ซึ่งเขาก็ไปทำพิธีเผากันเนี่ย
อืม
เขาก็ไปถ่ายรูปตรงตอนเผาศพเนี่ยไปพบผู้ชายคนหนึ่ง
เออ
อืม
ยืนดูอยู่
ยืนดูอยู่ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงภาพขึ้นมาแล้วเนี่ย
ยืนนั่นนี่ไง ดูตามภาพเลยนะ นั่นน่ะเห็นตามที่วงแดงๆไว้ไหม
ครับ
อ่าฮะ
เหมือนเขากำลังดูว่ากำลังเผาร่างตัวเองอยู่อ่ะเหมือน
อืม
อืม
เจ้าของวิญญาณเนี่ยกำลังดูร่างตัวเองที่กำลังไหม้ไฟไป
ครับ
อืม
เออนี่ก็เป็นเรื่องแปลก
นะฮะ แล้วแล้วแล้วคือยังไงครับเขามีเรื่องราวมี story อะไรไหมทำไมถึงอยู่ดีๆถึงถึงแบบว่าเอ้ยต้องมาเผาอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่าเห็นอยู่เหมือนมีการเก็บศพไว้เนี่ยฮะ
ๆอ่า ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเอาเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะ
ได้ได้นะ
เป็นศพของน้องกบน้องกบเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วสองปีที่ผ่านมาทางญาติเนี่ยก็เลยได้นำศพเนี่ยบำเพ็ญกุศล
ครับ อืม
เออ
เพื่อที่จะได้เอามาให้ไปสู่สุขสวรรค์
อ๋อ
อ๋อสุขสวัสดิ์
สุขสวรรค์
สุขสวรรค์
เออไปสู่สุข
สุขเดี๋ยว
สุขสวัสดิ์ต้องอยู่ใกล้ๆสุขสวัสดิ์ป่ะวะ
สวรรค์
เดี๋ยว
ไม่ใช่
สุขสุขสวรรค์นี่อยู่ใกล้พระประแดงไหม
อยู่สู่สวรรค์อ่าจะได้ให้ไปผุดไปเกิดโดย
ฮะ อ๋อ ครับ
ญาติๆเนี่ย มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ครับ
ทางด้านนางรัศมี
อ่ะหยิบมาดูก็ได้เอออ่ะครับ
อ่า นางรัศมีเนี่ยแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
โอ้ จ้ะ
ได้เปิดเผยว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ
เออ
อืม
เลยจึงได้นำศพมาฝังไว้ที่วัดป่าแห่งนี้นะครับผม
ครับ
ครับ
ต่อมาฝังลูกชายอ่าไปเข้าฝัน
ครับ
ฝังแล้วลูกชายไปเข้าฝัน
ครับ
ว่าอึดอัด
อ๋อ
เอออยากออกจากท่อซึ่งที่เนี่ยน่ะเขาเป็นท่อกลมๆไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นหีบ
อ๋อ คือต้องบอกต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
อ่า
บางวัดเนี่ยจะจะก่อปูนมาเป็นช่องสี่เหลี่ยม
ใช่
อ่า
ที่เราเรียกหรือว่าเราเรียกกันว่าเป็นคอนโด
อ่า
ใช่
เก็บศพไว้ไว้รอญาติเองก็ดีรวมไปถึงศพไร้ญาติก็ดี
ครับ
อืม
อ่า
นะฮะรอเรื่องของคดีความอะไรก็ดี
ครับ
ของที่วัดอื่นเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นช่อง
อ่า
แต่บางวัดก็เป็นเหมือนวัดนี้นะฮะซึ่งเป็นท่อ
สี่เหลี่ยมๆ อืม ครับผม
เป็นท่อซีเมนต์
ปูนซีเมนต์
ท่อคอนกรีต
อ่า
ท่อกลมๆอ่ะนะครับ
อ่า
อ่าฮะ
ผมก็มาวางเรียงๆต่อกันแล้วเอาศพใส่ไว้แล้วยังไงฮะ
ใช่ ใช่ ลูกชายมาเข้าฝัน
เออ
ว่าเขาอึดอัด
เออ
อืม
เขาอยากออกไปจากที่นี่
ครับ
ครับ
ทางด้านแม่ก็เลยสงสารลูก
อืม
ก็เลยทำการพิธีเผา
อ๋อ
เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของลูกชายให้ไปเกิดนั่นเองครับผม
อ๋อ
ครับอืม
อ่า
แล้วก็ภาพที่ติดมาก็เขาเชื่อว่าน่าเป็นวิญญาณของน้องกบเนี่ย
ลูกชาย ถูกต้อง
มายืนดูร่างตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายเออเออ
ถูกต้องครับผม เออ
อืม
อัน
ก็แปลก
นะครับ
นี้ก็เป็นรูปแปลกๆนะ
ดีเหมือนกันนะ อันนี้มีชาวบงชาวบ้านยืนยันหรือว่าคนที่ครอบครัวเห็นรูปนี้แล้วเขาว่าใช่น้องกบไหม
เป็นทางญาติเขายืนยันคุณแม่เขา
ครับ
เออ
ยืนยันเพราะทางพี่มูลนิธิเขาถ่ายแล้วก็เห็นสิ่งแปลกๆเนี่ย
ว่า ครับ
เขาก็เลยไปให้แม่ดูเขาบอกนี่ใช่ลูกชายเขา
เออ
อ
เออเออ
ืม
เออ
เอออันนี้เห็น
มายืนดูร่างตัวเอง
เห็นชัดเลยนะฮะ
ใช่
เห็นขนาดว่าช่องว่างล่างเนี่ยเห็นเป็นเท้าคู่หนึ่งด้วย
อ๋อ ถูกต้อง
อืม
นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมของลูกของคุณผู้ชมด้วย
ครับผม
ครับ
ครับผม
นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวนี่ก็คือคุณผู้ชมเนี่ยส่งมาให้แล้วกันนะฮะส่วนใครไปเจอข่าวแปลกๆหรือมีข้อมูลแปลกๆก็ส่งมาได้นะครับตามที่อยู่ที่เราบอกไปนั่นเองนะครับ
อ่า อืม
ครับผม
ครับผม
อ่ะช่วงนี้พักกันดีกว่า
นะ
จ้ะ
พักเลยไหม
วันนี้มีศิลปินรับเชิญไหมหรือว่ามีแขกรับเชิญไหมฮะ
มีที่แหมรายการเรามันก็ต้องมีทุกสัปดาห์อยู่แล้วเราจะมานั่งเล่าเรื่องผีให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาชมตลอดทั้งชั่วโมงไม่
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นกลุ่มศิลปิน
ได้หรอก
girl group
หืม
ใช่ไหม
เกินกรุ๊ปเหรอ
เกินเห รอ
girl group girl
อ๋ออ๋อนึกว่าเกินกรุ๊ป
girl
girl
girl group
girl group girl ที่แปล
girl group ไม่ได้ girl
อ๋อ
เดี๋ยว girl แปลว่า
ผู้หญิง
เด็กผู้หญิง
อ่าแล้ว
อ่า
กรุ๊ปแปลว่า
กรุ๊ปอ่ะ
กลุ่ม
รวมกันเป็น
กลุ่มเด็กผู้หญิง
อ๋
อ๋
อ่า
อ แล้วบอยแบนด์น่ะ
บอยแบนด์นี่บอยแปลว่าผู้ชาย
แบนด์
แบนด์เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเอาไว้กินตอนเช้าๆเวลาแห้งๆมา
ครับผม อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับผมตายตายมีช็อตมีหลาย
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ในช่วงหน้ากลับมาแขกรับเชิญรออยู่นะครับส่วนจะเป็นใครอะไรงานเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามครับ เดี๋ยวนะผมออกก่อนนะ
อุ้ยเสียงอะไรวะ ผมไม่ได้เล่นพี่ผมจะแกล้งพี่ทำไมผมเดินอยู่คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวนะผมออกก่อนนะ อุ้ยเสียงอะไรวะ ผมไม่ได้เล่นพี่ผมจะแกล้งพี่ทำไมผมเดินอยู่คนเดียวเนี่ย
นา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  no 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 นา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  นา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  no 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 นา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  เป็นแค่คนที่ไฮโซที่ชอบขับรถคันโตไม่ว่าจะเดินไปไหนก็ไม่มีใครจะพูดว่า say no ฉันเป็นคนหน้าตาดีมีข้าวของราคาแพงไม่ว่าสาวที่ไหนก็อยากจะเกี่ยวแขนมาเป็นแฟนแต่ทุกๆวันนี้ฉันต้องมาเสียเวลาได้แต่ทำให้คนสวยอย่างพวกเธอนั้นต้องมีน้ำตาไม่ว่าจะขาวสวยหมวยเซ็กซี่หน้าตาดีก็ไม่มีใครจะหักอกฉันได้เลยสักทีโว้ อยากมีสักครั้งที่ฉันต้องเสียน้ำตา อยากเป็นคนช้ำรักที่โดนเธอทิ้งมา แต่ทุกๆครั้งฉันกลับสนุกและเฮฮา เพราะฉันไม่เคยอกหักกับเขาสักที อยากจะอกหักสักครั้งแต่อุปสรรคมันติดที่หน้าตาดีอยากจะอกหักสักทีแต่มันก็คงต้องเสียเวลาอยากจะอกหักสักครั้งอยากจะลองเสียน้ำตาแต่สุดท้ายฉันคงต้องเสียเวลา ไม่เคยจะทำได้สักที ขับรถไปไหนก็มีแต่คนมองตามไม่ว่าจะเป็นสาวสวยหรือว่าแม้กระทั่งยามถึงแม้ว่าฉันนั้นจะเป็นคนหล่อแต่ขอให้เธอคนสวยมาหักอกฉันเถอะนะอันนางงามก็มีผู้หญิงในโลกนี้ต่างมากมายแต่ว่าฉันก็ไม่เคยคิดจะชายตาแล แค่ในทุกๆวันนี้ฉันอยากมีเธอมา take care เรามาเลย having love กันนะเธอโว้ อยากมีสักครั้งที่ฉันต้องเสียน้ำตา อยากเป็นคนช้ำรักที่โดนเธอทิ้งมา แต่ทุกๆครั้งฉันกลับสนุกและเฮฮา เพราะฉันไม่เคยอกหักกับเขาสักที อยากจะอกหักสักครั้งแต่อุปสรรคมันติดที่หน้าตาดีอยากจะอกหักสักทีแต่มันก็คงต้องเสียเวลาอยากจะอกหักสักครั้งอยากจะลองเสียน้ำตาแต่สุดท้ายฉันคงต้องเสียเวลา โอ้ไม่เคยจะทำได้สั
Uh-huh.
กท
You stop my world but you can't stop me if you wanna be girlfriend.
ี
I'm มาเปิดกระเถิบเข้าไปไม่มี plan สาวที่อยู่ข้างๆระวังผมจะควงแขน
อยากรู้ว่าหล่อแค่ไหนก็ต้องลอง อย่ามาทำมันแอบมองแอบมองพอดีผมมีคนจอง Look at that you so long ที่มาต่อแถวนั้นก็จะ
โอ้
so cute and beautiful girl
อยากจะอกหักสักครั้งแต่อุปสรรคมันติดที่หน้าตาดีอยากจะอกหักสักทีแต่มันก็คงต้องเสียเวลาอยากจะอกหักสักครั้งอยากจะลองเสียน้ำตาแต่สุดท้ายฉันคงต้องเสียเวลา โอ้ อยากจะอกหักสักครั้งแต่อุปสรรคมันติดที่หน้าตาดีอยากจะอกหักสักทีแต่มันก็คงต้องเสียเวลาอยากจะอกหักสักครั้งอยากจะลองเสียน้ำตาแต่สุดท้ายฉันคงต้องเสียเวลา ไม่เคยจะทำได้สักที โอ้ โอ้
วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับวงบีบอยนะครับที่มาให้ความสนุกพวกเรานะครับ ถ้าอยากจะมาเจอกับพวกเรานะครับ ให้มาที่นี่ได้เลยครับรับรองครับ สนุกแน่
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับศิลปินแล้วนะครับผมกับผลงานที่เปิดไปเมื่อกี้นี้กับวง
ใครอ่ะใครอ่ะ
Beat Boy
เย้
เฮ้
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนะฮะอยากอกหักแต่อุปสรรคติดที่หน้าตา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงชื่อเพลงเขา
นะครับผมชื่อเพลงยาวแต่ความหมายมันบอกอยู่แล้ว
อ่า
นะแล้วก็เข้ากับทั้งทั้งสามคนเลย
ครับ
นะฮะเฮ้ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
สามคนเราหรือสามคนเขา
สามคนเรา
โอเคดีมาก
นะฮะสามคนนี้เว้ยยังอกหักทั้งต่อยหน้าตาดีก็อกหักตลอด
อือฮึ เออ
แค่แต่งเพลงออกมาแบบว่าอุปโลกตัวเองแค่นั้นแหละเอ
อ่า
อ <laughs> ซึ่งคือนักร้องนะมดยักษ์นี่คือผมคุ้นน้องคุ้นน้องอยู่แล้วนะฮะเจอกันบ่อยมากสมัยก่อนนี่อยู่โคนัสซันเดย์
ครับ
อ๋อ
นะนี่เล่าเรื่องผีน่ากลัวมาก
เหรอ ถ้วยเท่าไหร่วะโคนัสซันเดย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ติมครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ฮะ เอาไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
ผม
อ่ะแนะนำตัวก่อนแต่ละคนเป็นใครอะไร
อ่า
อ้าว
อย่างไรเชิญเลยครับ
ครับสวัสดี
เอาบ้านเลขที่ด้วยนะบ้านเลขที่ด้วย
ครับสวัสดีครับ
ซอยอะไรด้วยนะซอยด้วย
ครับแปดสิบแปดทับแปด
เนี่ยไม่ตลกของมันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต่อยขวัญ
ครับมดยักษ์ครับร้อง
เออ
ครับนี่
นำครับ
อ่า
สวัสดีครับไบโพครับตีกลองครับ
เย
ตีออกอ่ะฮะ
้
สวัสดีครับท็อปครับเล่นเบสครับ
อื
อ๋อ
ม เลขคนอ่ะ
อีกคนอยู่ไหน
สวัสดีครับผมปาล์มครับเล็ก
เดี๋ยวสองชื่อแล้วบ้าหรือเปล่า
คนไม่สบายครับ
อีกคนไม่สบายเหรอฮะอ๋อ
อ๋อ อ๋อมีสี่คน
อยู่โรงพยาบาลไหนอะ
เออเออ
อ่าอยู่ศรีธัญญา
โอ้
No
ฉีดยาแล้วใช่ไหมเออดีเฮ้ยปาล์มนี่เพื่อนมึงนะเนี่ยดูแล้วกันนะเออเล่นขนาดนี้นะเนี่ย
เขาชื่อมดยักษ์
ไม่พูดถึงปาล์มไงบอกปาล์มไง
อ๋ออ๋อดูอยู่ใช่ไหม
ปาล์มไม่มาปาล์มไม่มาครับ
เออเผื่อปาล์มดูอยู่ดูในเพื่อนมึงเล่นเนี่ยหาวงใหม่เหอะเชื่อ
อ๋อ อ๋อ
สงสัยสงสัยนิดนึง
ทำไม
ทำไมต้องมดยักษ์อ่ะ
เอ่อ ก็ให้พี่ๆได้ถามนี่แหละครับพี่
ใช่
คือน้องอยากบอกว่า
คือตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ไม่ไม่ไม่คือ
อ๋อ
คือพี่พี่ตอบแทนน้ำดับเอ่อมดอะไรนะ
มดยักษ์มดยักษ์
หมดยังครับ
มดยักษ์นะครับผม เอาไว้ให้หมาถามครับ
โอ้ให้หมาถามด้วย
เออ
อยากรู้จังเลย
คือตัวเล็กครับพี่ตัวตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็กแล้วก็เหมือนกับ
อ๋อคนตัวเล็ก
แก้เคส
แต่ก่อนอยู่อยู่อีกวงหนึ่งมาแล้วก็พี่ๆเขาก็เฮ้ย ต้องชื่อนี้
ถึงจะดัง
อืม
แก้เคสใช่ครับ
เออเป็นไงล่ะครับอีกวงเขาไล่ออกเลย
อ๋อ
ถูกครับผม
เลยไปทำวงเอง
ใช่ครับ
บอกแล้วชื่อไอ้มดเฉยๆก็พอแล้วจริงๆนะพี่แนะนำให้เปลี่ยนจากมดยักษ์เป็นมดแดงดีกว่า
อ๋อ
มดแดงเลยพี่
เออติดหูดิ
โอเคครับ
เออ
ครับสวัสดีครับผมมดแดงครับนักร้องนำบีทบอยครับ
เอามดยักษ์ดีกว่าครับพี่
อืมมดยักษ์อ่ะดีแล้วเออ
บีทบอยครับสังกัด
ครับ
อะไรฮะตอนนี้
อ่าตอนนี้อิสระครับ
อิสระแล้วฮะ
อืม
ครับ
อืมก็คือไม่ได้มีค่ายไม่ได้อะไร
ยังไม่มีครับ
ก็ทำด้วยใจรัก
ใช่ครับ
เออแล้วมารวมตัวกันได้นานยังฮะ
เออ
เด็ก
คือบีทบอยเนี่ยรวมตัวใช้เวลากว่าจะมาถึงวันนี้ก็สองปีครับ
ๆสองปีแล้วเหรอ
ครับสองปีก็จะมีส่วนที่อย่างอย่างเนี้ย
อ่าฮะ
ชื่ออะไรนะ
เอา
อ้าวเฮ้ย
มามาด้วยกันวะเฮ้ย
มาเลยเหรอวะ
ท็อปครับท็อปท็อป
เออเออ
เออ
ท็อปเนี่ยเขาทำทำ demo เพลงนี้กับผมมาก่อนเมื่อสองปีที่แล้วแต่ว่าเขาขอหยุดไปเพราะว่าเขาต้องไปเรียน
อืม อ่าฮะ
เรียนให้จบก่อนแล้วก็โอเคหยุดโปรเจกต์นี้กับท็อป
อ๋อ นะฮะ
แล้วก็โอเคก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็มีประกวด
ไม่เมื่อยอ่ะเดินต้องสองปีอ่ะ
เมื่อยมากครับพี่
เออรถมงรถเมล์เซ็กซงเซ็กซี่ก็มีก็ไม่ขึ้นมาเนาะเออ
เออเขาหมายถึงเส้นทาง
ไปคุยด้วยกันสองคน
อ๋อเหรอ
เส้นทางการเป็นศิลปินของเขา
อ่า
อ๋อเหรอ
ครับผม
เออ
อ่า
ครับแล้วก็ประกวด
เออ
อืม
มีไปประกวดของอันนี้พูดได้ใช่ไหมพี่
พูดพูดได้ครับพูดได้ครับ
ครับครับรีวายไทยแลนด์
เอาละฮะรีวายของเกงห้าตัวนะครับผม
เขาประกวดตัดกางเกงกันเหรอ
ครับ รีวายไทยแลนด์ก็ประกวดสองร้อยหกสิบกว่ากว่า
อ่ะฮะ
ช่างมันปล่อยมัน
คลิป ครับ
สองร้อยหกสิบกว่าคลิปใช่ไหมฮะ
โอ้โห
แล้วก็ได้ที่สามมา
โอ้โหจริงเหรอ
ครับแล้วก็เล่นเล่นเพลงตัวเองหมด
อืม
คราวนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะแบบอยากจะทำเพลงจริงจังแล้ว
อืม
ก็เลย มารวมตัวรวมตัวกันใหม่ก็เขาจบพอดี
มารวบตัวเหมือนจับคนผิดยังไงไม่รู้อะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ก็เลย
เหมือนลักลอบจับยาเสพติดยังไงไม่รู้ฮะ
เล่นกันไทยกันไงไม่รู้
ก็เลยได้ท็อปได้ท็อปกลับมา
อ่าฮะ
แล้วก็น้องโพนี่ก็ รู้จักกันเขา
ที่โพไซดอน
ใช่ครับนี่คือฉายาจริงๆ
เออก็เลยเป็นที่มาเออ
มา
ฉายาจริงๆของเขาคือโพไซดอนครับ
ครับผมโอ้
อ๋อ
รู้จักที่ที่หาดใหญ่เป็นเด็กบ้านเดียวกัน
เทพ จริงเหรอโอ้
ครับ
โอ้
สวัสดีครับเทพเจ้าสายน้ำ
<laughs> นี่เด็กหาดใหญ่แล้วนี่
ครับผมครับ
โอ
แล้วก็โอเคมารู้จักกันในในสายวงโยที่กรุงเทพอีกอีกทีหนึ่งก็ชวนกันมาเลย
้ อื
ส่วนน้องส่วนน้องปาล์มก็เป็นรุ่นน้องที่ศิลปากรเหมือนกันครับ
คือ อ่า
อ่า
คือคือคร่าวๆก็คือง่ายๆคือพวกเราเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะอยู่รู้จักกันมานานแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ในสถาบันหรือว่าโรงเรียนที่อยู่ที่เดียวกันด้วย
ใช่ครับ
อืม
นะฮะ
นะครับใครเป็นคนก่อตั้งวงอ่ะพี่ถามจริง
แล้ว
เอ่อผมเป็นคนเริ่มต้นครับ
มดเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
นะ
อ๋อฮะ
อืม
เออแปลกแล้วทำไมคือทำไมต้องเป็น Beat Boy ด้วยด้วยความที่แบบแนวเพลงที่เราฟังเมื่อกี้มันมันมันไม่ใช่เหมือนถ้านึกถึง Beat Boy มันต้องแบบว่าแรปแร
นี่ครับ
หอบหน่อยนะ
ปฮิปฮอป
อ่า
น้องผมครับ beatbox ครับเชิญครับ
อ่ะ
beatbox
เดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำลายเข้าหัว
beatbox โชว์เลยพี่ เอ่อ ใครมีกระดาษทิชชู่ไหมครับผม
ขอ ขอไปล้างมือแป๊บหนึ่งได้ไหม
เออตลกเสลดเต็มมือหมดแล้ว
อ่า
เออเออทำไมมันต้องเป็น Beat Boy ถ้า Beat Boy เรานึกถึงเออฮิปฮอปนึกถึงแรปนึกถึงอะไรเงี้ยแล้วแล้วแนวเพลงที่เราได้ยินออกมามันมันดูโจ๊ะโจ๊ะมันดูเป็นป๊อปมันดูใสๆ
อ่า ใช่
ครับก็
เงี้ย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พี่ถามก่อนมด
คือตอนตอน ครับ
พวกเราคืออะไรวงแนวดนตรีของเราคืออะไร
คือจริงๆเราเป็นป๊อปร็อกครับ
อือฮึ
อืม
แต่ว่า กลัวว่าจะธรรมดาไป
อืม
ก็เลยเป็น
อืม
street rock
อ
อ๋อ
ใช่ใช่ไหืมเรา
ม
street rock ป่ะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เออเดี๋ยวไปปรึกษาก่อนเดี๋ยวปรึกษากันแป๊บนึงปรึกษาแป๊บนึง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออปรึกษาก่อนให้เรียบร้อยก่อน
เป็น street rock ครับพี่
อ่า
เออ
ก็คือเราจะรวมแบบ คล้ายๆกับแฟชั่นที่มีเป็น street jeans พวก streetwear พวกอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
แบบรวมกันก็จะมีความเป็นร็อกอยู่ตรงกลางแต่เราก็จะมีความเป็นฮิปฮอปมีความเป็น
อืม อืม
soul ด้วย
อ่าฮะ
ก็จะมีอีก สองสาม ซิงเกิลที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะมีความเป็นเพื่อชีวิตนิดๆเข้ามา
อื
อืม
ม
คือเรียกเรียกได้ว่าผสมผสาน
ใช่ครับผม
มีกลิ่นอายคือหลักๆคือล็อกให้เป็นแกนกลาง
ใช่ครับ
ก็มี beatbox เข้ามามีอาร์แอนด์
ผสมครับ
บี เข้ามามีเพื่อชีวิตเข้ามาเป็นกลิ่นกลิ่นหน่อย
ใช่ครับ
ด้วยความที่ถามก่อนด้วยความที่สไตล์ของเราแล้วก็เราเป็นเด็กใต้เนี่ยอันนี้ด้วยป่ะ
ด้วยครับ
มีส่วนป่ะ
ด้วยครับ
อ๋อ
ก็
อืม
แต่อยากอืม
คืออย่างชื่อชื่อแรกก็คือจะเป็น Beach Beach Boy ที่เป็นชายหาด
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเข้าไป
อ๋อ
search ใน YouTube แล้วมีคุณลุง รุ่นใหญ่เขาชื่อวงว่า Beach Boy อยู่แล้ว
เอาเหรอฮะ
เอาเหรอ
ก็ถ้าลงไปอีกครั้นจะกลัวลิขสิทธิ์ข้ามชาติก็เลยเปลี่ยนเป็น Beat Boy ที่เป็นจังหวะเพราะว่าอันนี้มีที่มาที่ไปจริงๆพี่เพราะว่า
อ๋อ อ่าฮะ
ทำไมอ่ะ
beat เนี่ยแปลว่าจังหวะใช่ไหมพี่
ครับ
อ่าฮะ
นี่เขาเป็นมือเบส
อ่า
เขาตี snare
อ่า
เขาแข่ง snare เป็น percussion ได้
เออ
นี่ก็เป็น percussion
มือ เออ
อย่างผมก็เคยเป็นมือกลองเก่ามา
ใช่
คือทุกอย่างจะมีความเป็น beat ของจังหวะอยู่
อ
ในความเป็นพวกเราเนี่ยครับ
ื มนะฮะก็เลยเป็นที่มาของ Beach Boy
ใช่ครับผม
ครับผมทีนี้มามาพูดถึงงานเพลงนี้ก่อนนะครับอยากเอ่ออยากอกหักแต่อุปสรรคติดที่หน้าตา
อืม
ครับ
นะครับงานนี้ก็คือความหมายตรงๆแหละใช่ไหมแล้วอยากอกหักแต่เราคิดว่าเราหน้าตาดียังไงครับ
ใช่ครับ
อืม
อืม
คือโดยโดยโดยคอนเซปต์นี้ครับได้เริ่มต้นมาจาก นั่งทานกาแฟ
อืมฮึ
แล้วก็มีรถสิบล้อผ่าน
อืม
หล่นชนเข้าร้านกาแฟตู้มเรียบร้อยรอดมาได้สามเออ
ถูกครับพี่ผมรอดอยู่คนเดียวครับขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ข้างนอกไหม
โอ้โหนั่งอยู่แฟนรถสิบล้อบาทอ่ะ
ต่อต่อต่อ เออ
เอออะไรบ้างวะเนี่ยถามจริง
เออ
มีสติกเกอร์ครับพี่
อ๋อ
สติกเกอร์แปะอยู่ข้างรถ
อ่า
ข้างเลย
อืม
ว่าอยากอกหักแต่อุปสรรคติดที่หน้าตาดี
อื
อ่า
อ๋อ
ม
ผมก็เลยปิ๊งไอเดียอันนี้มาก็เลยคุยกับดีเจดีเจเขาจะเป็นคนเขียนเนื้อเพลง
อืม อ่าฮะ
น้องจูน
ครับ
เขาก็จะแบบ เฮ้ยพี่เอาคอนเซปต์นี้นะผมก็เกริ่นให้ฟังว่าขอท่อนฮุกแบบอยากจะอกหักสักครั้งแต่อุปสรรคติดที่หน้าตาดี
อืม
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 ผมให้ไกด์น้องเข้าไปแค่นี้
อืม
อืม
อีกสองวัน
ไก่หลงพาหลง
น้อง
ใช่ครับพี่
เที่ยว
ไม่ใช่เนี่ย
น้องบอกอีกสองวันมาไอ้ห่ามึงให้กูมาแค่นี้มึงรีบเอาจังเลยนะมึงรออีกสักสองปี
หายไปเลยครับ
เพลงเสร็จครับเพลงเสร็จเพลง
ได้ไหม
อ๋อ
เสร็จเพลงเสร็จมานี่คือแบบ
เอาเหรอ
ชอบเลย
อืม
อืม
โดยคอนเซปต์ที่น้องเขาก็แบบว่าไม่ได้เขียนมาจากตัวผมเขียนมาจากชีวิตคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อืม
เขียนมาเพลงนี้มาให้
อืมแล้วแต่
คือความความหมายอะขอความหมายตรงๆเลยคือ เพลงนี้
ก็จริงๆอะอยากมีแฟนครับพี่แต่ว่า
หน้าตาไม่ดีใช่
หน้าตาผมดีอะผมทำยังไงก็อกหักตลอดอยากอกหักจริงๆสักทีอะไรเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยบีเว้ยแม่ง
ก็ดีแล้วกันคิดคิดคิดยังไงก็ดีแล้วครับผมเอาแล้วแต่กันนะครับผมครับผมครับผม
คนหน้าตาดีว่ะ เคลียร์แชร์แชร์เลย
ไม่ต้องเคลียร์นะครับพูดอย่างนี้ไม่ต้องเคลียร์นะครับผม
ก็เนื้อหาตรงกับชื่อเพลงนั่นแหละ
อ่า
ครับ
อ่า
นะครับแล้วก็ตอนนี้มี เอ็ม วี ให้ดูแล้วด้วย
มีแล้วครับ
นะฮะจะเข้าไปดูที่ไหนอะไรไง
ครับผมแล้วเกิดเออเออ
เข้าดูที่ไหนนะ
ดาวน์โหลดได้ไหมดาวน์โหลด
อ่า YouTube ครับ
search เลย
ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไม่มี
นะฮะมีแต่ลาวโดด
อืม
ใช่ครับก็ยังไงยังไงเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วช่องทางการหาของฟรีก็เต็มที่เลยครับ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็ไม่มีไม่มีเลข
ดาวน์โหลดไม่มี
เออไม่มีดาวน์โหลดหนึ่ง
ไม่มีอะไรเหรอแบบโทรไปเก็บ
ไม่มี
สองสาม
ไอ้
ไม่มี
สี่
โจจูนนี่มีเหรอ
ครับไม่มีครับ
ไม่มีเออ
อ๋อตอนตอนนี้ยังไม่ให้ทำไม่ให้พัฒนาขึ้นไป
ครับ
รอสักหน่อยแล้วกัน
อืม
ยังยังไม่มีค่ายไง
ครับ
เออ
นะฮะถ้าอยากมีค่ายไปแถวเหม่งจ่ายก็มีหลายค่ายที่พี่เห็น
ค่ายอะไรครับผม
ค่ายสอเพลินจิตนะค่ายเวียงจันทร์ค่ายนู่นค่ายเต็มไปหมดเลย
นั่นแหละครับผม
อันนั้นค่ายมวยครับพี่
ฮะ <laughs> นะก็คือนี่คือเรื่องราวคร่าวๆแล้วกันนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะฮะก็เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยกลับมาแล้วมาคุยละลายพฤติกรรมกันสักนิดนึงดีกว่าเพราะดูสองคนเนี่ยยังดูเขินๆอยู่
อ่ะ
ไม่ผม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 ถามท็อปใช่ไหมฮะ
เออ
พูดได้ไหมครับผม
เออพูดได้นะท็อปกับโพพูดได้นะ
อ๋อโอเคเห็นเงียบจัง
อ่า
พูดได้นะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจาะลึกชีวิตสองคนนี้บ้างดีกว่านะเป็นยังไงอะไรยังไงถึงมารวบรวมมารวมตัวอยู่กับพี่มดเขาได้ยังไงนะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ
อ่า มาอยู่ได้ไง อืม
เดี๋ยวนะผมออกก่อนนะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ผมไม่ได้เล่นพี่ผมจะแกล้งพี่ทำไมผมเดินอยู่คนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวนะผมออกก่อนนะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ผมไม่ได้เล่นพี่ผมจะแกล้งพี่ทำไมผมเดินอยู่คนเดียวเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมนะกลับมากับ The Scary ที วี ของเรากันต่อในช่วงที่สามนะฮะเราก็พูดคุยกันไปพอสมควรแล้วนะฮะกับเรื่องราวของที่มาของวงที่มาของเพลงนะฮะ
ฮะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาถามสองคนนี้มาดีกว่านะฮะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเลยสุพูดได้นะ
ฮะ
พูดได้ครับ
โพนะถ้าพูดได้นะ
พูดได้ครับ
โอเคนะ
โอเคครับถามนิดนึงก่อนเลยก็คือมารวมตัวอยู่กับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะรู้สึกไงบ้างครับกับการที่ได้ทำงานเพลงชิ้นนี้ขึ้นมาบ้างเนี่ย
รู้สึก
โอ้โห
ยังเดี๋ยวแม่ ผมกำลังเฮือกอยู่เฮือก
กำลังคิดอยู่เลย
บอกตามตรงแค่พูดว่ารู้สึกนี่ขนลุกเกลียวครับผม
เขากำลังโชกอยู่เฮือก
อะยังไงโพไงเชิญเลยครับ
เออ
ผมก็ รู้สึกแปลกใหม่ครับตอนแรก
อืม
ด้วยผมเป็นคนตอนแรกไม่ได้มาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เล่นแบบวงโยอะไรอย่างเงี้ยมา
อ่าฮะ อ
อืม
แล้วพอมาเปลี่ยนมาทำอะไรแบบจริงจังปุ๊บก็รู้สึก
ืม
เออมันแปลกดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วส่วนตัวเราชอบอยู่แล้วด้วยครับ
ชอบอยู่แล้วด้วยก็คือมันมันแตกต่างกับการเล่นวงโยธวาทิตยังไงฮะมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยฮะ
อืม
คือเราได้ด้วยความที่เราเป็น
ก็มากนะครับ
percussion อยู่แล้ว
อ่า
แล้วพอต้องมาอยู่ลักษณะแบบเนี้ย
ก็คือสมมติผมเล่นเล่นกลองอยู่ในวงโยใช่ป่ะครับ
อ่าฮะ
เวลาเล่นอยู่ในวงโยอย่างนี้ก็จะทำงานเป็นทีมทุกอย่างจะเป็นทีมหมดเลยครับ
อืม อืม
เวลาเราตีเจ็ดแปดคนเงี้ยเราก็ต้องตีให้มันพร้อมกันอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้เรามาเป็น
อืม
มือกลองคนเดียว
อืม
มือกลองก็ต้องแบบ เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าต้องแบบ active ตัวเองในการแบบซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อื
อืมแล้วใน
ม
งานล่าสุดของเราอะงานในกลุ่มเนี้ยครับเรามีส่วน ทำอะไรบ้างอยู่กับงานเพลงเพลงนี้
อ่าฮะ
ก็สไอ้ทำเพลงนะครับก็ตีกลองเนี่ยครับ
ก็คืออัดลายกลองเองคิดได้มีคิดลูกเล่นได้มีคิดจังหวะมีทำอะไรขึ้นมาไหมฮะ
อืม อ่า
ก็มีครับ
มีบ้างก็คือมีการดีไซน์ออกมาให้ลักษณะคือเข้ากับตัวเองมากที่สุด
ครับ
อืมท็อปอะฮะ
ครับผม
ท็อปก็ดึงสายเบสวันแหนงแหนง
ไม่ใช่ถามก่อนท็อปนะครับเริ่มต้นอะไรยังไงถึงได้มารวมกับพวกเขาถึงตกลงปรงใจว่าจะต้องมารวมทีมกับ
แหนง เออ
Beach Boy ครับ
เออหายไปสองปีอ่ะเออ
ก็พอดี ผมเรียนจบพอดีครับแล้วก็ไปเจอพี่มดที่ สนามมาดูมาดูแข่งวงโยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
อ๋อคือพี่มดเขาขายน้ำอยู่ใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่แข่งวงโย
ล้วงกระเป๋าครับ ล้วงกระเป๋าเด็กอยู่
เออ
เออ
แต่เสร็จแล้วเจอพี่มดก็เลยชวนกลับมาทำอะไรเงี้ยครับก็เลยได้
อืมตอนเขาตอนเขาชวนคิดนานไหมตอนแรก
ก็ไม่นานนะครับ
ไม่นานเลย ใจง่ายไหวเนี่ย
นี่แล้วจะไปเรียนทำไมอีกสองปี
เอาคนเขาต้องมีอนาคตเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
ไม่คือคือคือปกปกติแล้วอย่างอย่างที่ฟังฟังน้องพูดมา
เออ
อืม
เรื่องของพื้นฐานคืออยู่กับดนตรีมาตั้งแต่สมัยเรียน
ใช่
ใช่
เป็นวงโยธวาทิตตัวท็อปนี่เล่นตำแหน่งอะไรฮะ
เบสครับ
เบสเหรอฮะ
ในวงโยมีเบสด้วยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับตีตีกลองครับ
อ๋อตีกลอง
อ๋อตีกลองกลองแล้วกลองแต๊กกลองใหญ่กลองอะไร
กลองท่าแรกท่าแรก
แต๊กกลองแต๊กใช่ไหมอื
อ
ของ
ม ครับผมเฮ้ยขอน้ำขิงสักแก้ววะ มันเราดูแบบเฮ้ย
น้องมันเขิน
เขินทำไมเราเขินทำไมเราคนด้วยกันเองงั้น
เออตอนจีบหญิงไม่เห็นเขินอย่างนี้เลยวะ
ใช่
เออ
มีแฟนยัง
ยังครับ
นี่เฮ้ยหล่อนะหล่อนะ
หล่อหล่อ
หน้าตาดีนะ
ต้องจะถามอย่างเงี้ยมีสามียัง
เอาเฮ้ย
ของผู้ชาย
ผู้ชายอ่ะแล้วแล้วตัวท็อปเองอะตัวท็อปเองมีส่วนอะไรกับเพลงเพลงนี้ครับทำอะไรบ้าง
ส่วนอะไรกับเพลงเพลงนี้ครับ
พูดดังก็ได้ครับผม
เล่นเบสครับดุม
อย่างเดียวเหรอ
อย่างเดียวเลยไม่ได้
ไม่มีการดีไซน์หรือว่าออกความคิดช่วยเพื่อนร่วมวงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีเหรอฮะ
ๆจริงๆตอนที่ตอนที่อัดนะครับจะเป็นมือเบสอีกคนหนึ่งครับก็คือน้องที่มาเล่นก่อน
ที่ที่ตอนที่ท็อปก็ไปเรียนอยู่
อ๋ออ๋ออย่างที่บอกอย่างที่บอกครับ
อ่าฮะก็คือมีการเหมือนกับมีการทำไว้บ้างพอสมควรแล้ว
demo ไว้
อ่าฮะแล้วคือพอพอมานี่เสร็จปุ๊บพอเข้าห้องอัดเพลงนี้จริงๆอ่ะท็อปได้เป็นคนอัดเองป่ะหรือว่าก็ใช้ลายเบสเก่าที่น้องเขาอัดไว้อยู่แล้ว
ก็ตอนนี้ก็คือตอนที่อัดก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับตอน
อ๋อ
แล้วตอนนี้ผมเพิ่งมา
เพิ่งมาเข้าเข้ามาเสร็จ
เมื่อกี้เห็นฟังอยู่ว่ามีการว่างเว้นกันไปสองปีแสดงว่าเพลงนี้ครับมดเพลงนี้ทำมาไม่กี่ปีครับเนี่ย
ก็เนี่ยครับสองปีครับ
สองปีเต็มๆเลยนะก็คือระหว่างนั้นก็มีการไปทำอย่างงู้นอย่างอื่น
ใช่
ด้วยก็มดก็ไปรวมตัวอยู่กับวงอื่น
ครับ
นะฮะแล้วก็เด็กๆนี่ก็อยู่ในวงโยแล้วพอหลังจากนั้นมาก็กลับมารวมตัวกัน
พี่พี่ถามนิดนึงระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาไอ้เพลงเพลงนี้มันมีไปออกเป็นแนวอื่นไหมเราก็ทำแนวอื่นไหมหรือว่าเพิ่มอะไรไหมหรือว่ายังไง
เคยเคยมีทำเป็นเวอร์ชัน demo ครับ
ครับ
เป็นเวอร์ชัน demo ถึงขนาดที่มีมิวสิกวิดีโอด้วย
เหรอ
เป็นภาพออกมา
เออ
ก็คือแต่จริงๆแล้วคือมันจะเป็นทุกอย่างมันจะดูออกเป็น demo หมด
ครับ
ก็คือผมจะเล่นคนเดียวก็จะไปเดินอยู่ในสยามผมก็จะใส่บ็อก
สยามตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
สยามแก๊สน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้จักสยาม
สยามสยามไหนอะ
โรงแรมสยามเนี่ยบอกว่าใส่บ็อกเซอร์เดินอยู่ตัวเดียวเนี่ย
ก็เป็นเหมือนกับแบบว่าเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็มีเป็น mark จุดไว้ว่ามีน้องผู้หญิงคนนึงคือหาผู้หญิงมาสามสี่คนก็ถ้าผมเดินผ่านจุดไหนก็ผู้หญิงก็จะเข้ามาลุมผมอะไรเงี้ย
เหรอฮะ
แต่ว่ามันดูแบบ